สวัสดีครับทุกคน ฝากถึงไอ้คนนั้นด้วยนะครับไอ้คนนี้นะครับคุณผู้ชม คนนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยอ่อนจัดเลยเฮีย เนี่ยครับ ผมไม่ได้เล่นโปรนะครับคุณผู้ชม นะครับผมไม่ได้เล่นโปร ดูนี่ครับ อุ้ยเฮียเอาใหม่เอาใหม่ ผมไม่ได้เล่นโปรจริงนะครับ เชื่อยังไอ้อะไรวะไอ้เด็กเด็กอนุบาลตั้งให้ผมรู้ นี่นะครับ ผมไม่ได้เล่นโปรเลยนะครับผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับเนี่ย นี่คือแอป แอปปลอมเสียงนะครับเดี๋ยวจะปลอมดู
นะครับ นี่นะครับคือแอปของผมนี่ไม่ใช่โปรนะครับ
โอเคครับ ฝากถึงไอ้พวกไก่ที่มันชอบด่าผมนะครับ แค่นี้แหละครับ